มาดูของขวัญคริสต์มาสที่โอเตรียมไว้ให้มาริโอกับเอ็ดดี้ มาดูสิว่ามันจะตื่นเต้นกันไหม นั่น ซานตาคลอสมาแล้วลูก ซานตาคลอสมาแล้วลูกๆ อากาศเริ่มเย็นเลยต้องบอกฮิว จุดไฟเดี๋ยวนี้ หนาว เป็นคนชอบกินขนมครกมากค่ะเพื่อนๆ อารมณ์ประมาณแบบกรอบรอบนอกแล้วก็ตัวแป้งข้างในนุ่มเนาะหน้าเยิ้มๆแล้วก็โรยด้วยต้นหอม โอก็เลยลงทุนซื้อกระทะสำหรับทำขนมครกมาทำเอง ปรากฏว่ามันไม่ได้ได้ตามที่จินตนาการเลยเพื่อนๆมันไม่ใช่ง่ายง่ายเลยนะเนี่ยขนมครกเนี่ย โอก็ลองทำดูค่ะครั้งแรกมันต้องทำหลายๆครั้งแหละจนกว่าจะแบบชินน่ะ อันนี้เป็นแป้งขนมครกแบบสำเร็จรูปที่โอซื้อมาทดลองทำเองครั้งแรกนะคะเพื่อนๆยังทำได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าส่วนผสมข้างซองมันบอกสำหรับผสมทั้งซองทำขนมครกไงแต่โอจะไม่ทำทั้งซองไงต้องแบบแบ่งทำไปทีละน้อยๆเนาะเพราะโอกินคนเดียวบางทีฮิวก็กินด้วยบางทีฮิวก็ไม่กินด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องค่อยๆทำ เดี๋ยวครั้งหน้าหวังว่ามันคงจะ work คงจะหน้าตาออกมาสวย อร่อยกรอบนอกนุ่มในเหมือนอย่างที่โอชอบกินนะ
Was fasting with them.
Giles and his wife Mary.
กินไป กินมา not too bad
I'd be very proud if I could grow a cucumber as big as
Want some?
That's fair enough.
that, Mary.
I've had about 20 already.
You can go along and ask her, she'll show you
They're very good. Thank you.
her crop.
Perfect Christmas meal, that.
No, Mary. That would be humiliating.
Why? Oh, for goodness sake.
วันนี้วัน Boxing Day นะ วันที่ 26 คือ1วันหลังวันคริสต์มาส เราพากันมาเดินกันที่ป่าดูกวูดในเฮกแซม อากาศก็เย็นค่ะ อุณหภูมิประมาณ 5 องศา แต่พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะไม่ตก แล้วก็ฟ้าใสมีแดด เราก็เลยพากันหาที่มาเดิน นี่นะคะ บ้านคนรวยที่อยู่ในป่า เราเดินมาถึงบริเวณละแวกบ้าน Duke Howard แล้วนะเพื่อนๆ นี่เป็นประตู gate เข้าบ้านเขา พื้นที่กินพื้นที่บ้านเยอะจังเลยอะ่ะ บ้านคนรวยเนาะ ไม่ได้เป็นโรงแรมหรือเป็นสถานที่ public นะ เป็นแบบ private house ว้าว ได้แต่เห็นรั้วบ้านเขาเพื่อนๆ ดูแค่ศิลปกรรมวิศวกรรมของหลังคา กับปล่องไฟ สวยมาก ว้าวมาก ว้าวมากๆ นี่เป็นประตูด้านทิศตะวันตกของเขานะคะเพื่อนๆปล่องไฟเยอะมาก โอว่าโอทำสวิงเขาขาดแน่ๆ โอไม่ลองดีกว่า โอว่ามันสำหรับเด็กไม่ใช่สำหรับผู้ใหญ่ เนี่ย I think it's for children, not for grow up people. <laughs> ถ้าโอนั่งเชือกเขาขาดแน่ๆ เด็กน้อยเดินมาเห็นน้ำตะโกนลั่นเลยว่า หวานหมู <laughs> เพราะว่าเด็กน้อยมันใส่รองเท้า raining boot มาไงปะเราเดินกันต่อ Which way หิว <laughs> I knew it. ตึง เดินกันต่อ ของขวัญคริสต์มาสที่โอให้ฮิว
2 degrees. <clears throat>
หมวกเอาไว้ใส่กันหนาว แบบอุ่นถึงหูเลยเพราะว่าฮิวเป็นคนชอบหนาวหูเลยต้องซื้อแบบนี้ให้ Are you warm now?
I'm hot. My head's hot.
แปะแผ่นนี้นิดนึง ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่นี่มันราคาแพงกว่าเมืองไทยนิดนึง <laughs> โอก็เลยหอบมาจากเมืองไทยด้วย Take your spring with you. Where your spring? Huh?
แมวยังเล่นด้วยอยู่แมวไม่ตกใจ <laughs> ไม่รู้ เสร็จแล้วก็มากัวซาหน้าต่อ ยก ให้ ต่อมน้ำเหลืองมันทำงานเพื่อนๆ นวดมัวด้วย
Eyebrow.
ผ่าฝน มาซื้อ น้ำจิ้มสุกี้ซื้อ เนื้อสไลด์ชาบู คนที่เลือกมาวันนี้คือสามีโอเอง เลือกมาวันฝนตกเพราะว่าวันที่อากาศดีฟ้าเปิดจะไปเดินเล่นกัน เดินออกกำลังกาย วันนี้ก็เลยต้อง ฝ่าฝนกางร่มกันมา เพื่อมาร้านเอเชียซื้อของกินฉลองปีใหม่ มาต่อที่ร้านแขกอีกแล้ว เส้นทางเดิม มีน้อยหน่าไหมวันนี้ ตึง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  โอ้ยไม่มี มีทับทิม กับขนุน ก็มังคุด 4 ลูก 7 ปอนด์ 50ป้าดตายไปเลย ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นสเต็ก เซอร์ลอย ซื้อจากฟาร์ม ในหมู่บ้านที่ใกล้ๆบ้านโอ เกือบเหมือนกระต่ายเลย แล้วก็ทานกับผัก อบ เนี่ยค่ะ ทานง่ายๆวันนี้ ลีลาการเสิร์ฟ ไวน์
Good evening. We have Animus Douro 2021. It's a fine selection from Aldi. Interesting nose. I'm not allowed to do that, am I?
เกือบจะดีแล้ว แต่แก้วล้างก็มัวมัวแก้วล้างไม่ผ่านมาตรฐานโรงแรม เดี๋ยวลองชิม อร่อย Thank you.
You're very welcome, madam. Well, this looks good. Thank you for doing this.
Enjoy.
Excellent repast.
Mario, with your elegant pose. Mario.
มาริโอเริ่มนั่งรอเหนื่อยใช่ไหมลูก ขอนอนรอบ้างละใช่ไหมลูก ฮะ ขอนอนรอมามีบ้างใช่ไหมลูกมาริโอ มาริโอ ปูปู ส่วนคนนั้นไม่ต้องห่วงตีตั๋วนอนยาว ยาวตลอดไหม มาริโอ มาริโอก็รอเหมือนกันครับไง นิ่ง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  นิ่ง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  นอนรอ รอพ่อกับแม่เล่นคอมพิวเตอร์อยู่ใช่ไหมลูก ตอนนี้โอกำลังจะเดินไปหา TK Maxx ค่ะ ถึงแล้วนี่นะคะ TK Maxx TK Maxx รวมกับ Home Sense นะ ก็จะมีของแต่งบ้านเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแผนก พวก toiletry เนาะก็จะ gift เป็น gift set ทางนู้นนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นของแต่งบ้าน สไตล์อินสตาแกรม หมวดนี้เป็นหมวด ชุดชั้นในแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้กางเกงยีน เดี๋ยวจะให้ดู เป็นตัวอย่าง ซึ่ง ยี่ห้อ Replay อันนี้ยี่ห้อ Replay นะ ราคา 29 ปอนด์ เกงยีน แล้วก็ตรงนี้ clearance มาดู clearance ตัวเล็กนะเนี่ย ยี่ห้อ มาโคโปโล ราคาขายข้างนอก 129 แต่ข้างในนี้ขาย 94 ปอนด์ คือมันจะเป็นประมาณแบบเสื้อผ้าแบรนด์เนมอะค่ะ นะ ต้องแบบว่าใช้ เวลาแล้วก็พลังงานในการคุ้ยหา เสื้อแบรนด์เนม เพราะว่าถ้าเป็นสาขาที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆอ่ะ ก็อาจจะมี ให้เลือกเยอะกว่านี้ แต่อันนี้โออยู่ในเมืองเล็กๆ อย่าง นิวคาสเซิลมันเลย น้อยมันมีเลยไม่เยอะ เนี่ยให้เพื่อนๆดูนะ ใหญ่มาก คุ้ยหาเอาสิ ของแบรนด์ เหมือนอย่างนี้ เสื้อ jumper XL ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อฮิโคเฮเลอร์นิวยอร์ก อ่ะ ดูราคา ราคา 24 ปอนด์ ก็ไม่ได้ถูกอยู่นะ ก็แพงอยู่นะ รองเท้าก็มี ตึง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  กระเป๋า backpack มีหมด อ่ะ มาดูอันนี้เสื้อ ของ DKNY ราคาที่นี่ขาย 24.99 แต่ราคาข้างนอกเขาขาย ที่อเมริกาขาย 59 ดอลลาร์ ก็ convert เอา มาดูของแต่งบ้าน ผมก็จะดูที่โอชอบนะ ชอบอันนี้ แนวแบบสีขาวกับสีน้ำเงิน ทายซิว่าราคาเท่าไหร่ นี่ราคา 16 ปอนด์ 99 มันเป็นงานทำใหม่ไง มันไม่ใช่งานของเก่า มันก็เลยไม่แพง อันนี้ก็ ราคาเหมือนกัน 16 ปอนด์ 99 16 ปอนด์ 99 นะใครชอบแต่งบ้าน คุมโทนสีขาวกับสีน้ำเงิน มีเยอะของแต่งบ้าน ของใช้ในครัว เดี๋ยวขอเลือกดูก่อนนะเพื่อนๆ มีถึงพวกกระถางที่ไว้ใส่ในบ้านด้วยนะ แบบแนว indoor เนาะ แบบแต่งบ้านสวยแบบแนวอินสตาแกรมสบายเลย มันมีโซนขายอาหารด้วย โอมาเจออันนี้ ปลาข้างเหลือง รสย่าง ปรุงรสย่าง รสเผ็ด กับรสงา โอก็เลยต้องจัด ภาษาไทยเพ้อเจ้อเลย แรมของ Ralph Lauren 59 ปอนด์ นี่ เหมือนของโอเลย 59 ปอนด์เหมือนกัน มีสวยๆเยอะเลย แบบที่โออยากได้ เสียดายโอเพิ่งซื้อไป คนเยอะดีแท้ คิวเยอะทุกที่ด้วย ทั้งห้องน้ำ ทั้งร้านที่คนฮิตๆกันอย่างเช่น ร้านแพนดอร่าอย่างเงี้ย คนเยอะมาก You like it? Lots of people.
Hate it.
<laughs> ด้วยความที่มันมีเซลล์เนาะ คนก็เลยเยอะ เยอะทุกที่เลย เยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ใน M&S มาดูเซลล์นะคะ ประจำปีสิ้นปี เราจะมาดูหากางเกงยีนให้ฮิวนะ กางเกงยีนให้คุณผู้ชายค่ะ นี้เซลล์ 50% มาดูเหลือตัวเท่าไหร่ ตัวนี้ลายสก๊อต จาก 29 ปอนด์เหลือ 13 ปอนด์ ตัวนี้จาก 29 เหลือ 9 ปอนด์ มาดูเดรสกันบ้าง เดรสไหมพรม เหลือ 13 ปอนด์จาก 27 คนเยอะมากค่ะเพื่อนๆ มาดูเสื้อวูลแจ็คเก็ต 50% นะ จาก 99 ปอนด์เหลือ 68 ปอนด์ ตึงตึงตึง โห เซลล์แค่ 50% เอง ยังเซลล์ไม่เยอะแล้วเนี่ย อันเนี้ย แต่เสื้อแบบนี้ใส่แล้วอุ่น แต่ว่าอังกฤษเป็นประเทศที่ฝนตกเยอะ ต้องใส่แบบนี้เพราะว่ามันกันน้ำได้ เนี่ย 129 ลดแล้วเหลือ 77 ปอนด์ มาดูชุดลายเลื่อมๆที่เขาฮิตกัน เซลล์เหลือ 16 ปอนด์ อุ้ย เอาไว้ใส่ปีหน้า เลื่อมๆ จะได้ in trend กับเขากันค่ะเพื่อนๆ มัน in trend นะเขากำลังชอบใส่เลื่อมๆ ในวันเทศกาล ว้าว เสร็จแล้วช่วงเวลาของความสุขในการช้อปปิ้ง ตอนนี้ก็นั่งรอฮิวอยู่นะ พอฮิวพูดถึงว่ากลับไปบ้านจะกินกาแฟเย็นก็เลยทำให้โอต้องซื้อโดนัท เอาไปกินกับกาแฟเย็น ชอบกินโดนัทยี่ห้อนี้อร่อยดีค่ะ
Let's get out of this hellhole now.
<laughs> ตอนนี้เวลา บ่าย 2:59 คนก็เริ่มกลับเหมือนโอกับฮิว แล้วก็บางคนก็เพิ่งมาก็มีนะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่คนเยอะมาก เขาคงช้อปปิ้ง เตรียมตัวเฉลิมฉลองปีใหม่ รถเยอะมาก คนก็เยอะ มาเปิดถุงช้อปปิ้งกันว่าโอได้อะไรมาบ้าง หนึ่งในนั้นก็คือหมวก beanie hat อันนี้สีชมพู จาก M&S อันนี้เซลล์แล้ว จาก 12 ปอนด์ 50 เหลือ 7 ปอนด์ แล้วก็ได้อันนี้จาก TK Maxx เอาไว้เวลากินปิ้งย่างให้ฮิวใช้ เพราะฮิวใช้ตะเกียบไม่ถนัด ก็อันนี้น้ำยาล้างเล็บ แล้วก็อันนี้ ตัววัดอุณหภูมิเวลาทำสเต็ก แล้วก็ อันนี้ เนื้อปลา ปลา ข้างเหลืองย่างรสเด็ด อันนี้ส่วนอันนี้เป็นรสงา แล้วก็ กางเกง สำหรับใส่ในบ้านให้ฮิวตัวหนึ่ง เพราะว่าเขาบ่นว่าเขาใส่กางเกงยีนแล้วมันนั่งดูหนังไม่ถนัด และอันนี้กางเกงยีนให้ฮิว อันนี้จาก TK Maxx นะ ยี่ห้อ Cloth Snap โอ้ก็ไม่รู้จักยี่ห้อนี้หรอก มันไม่ดังเหมือนอย่าง TK เหมือนยี่ห้อ DKNY ราคาขายข้างนอกมันเขาบอกว่า 45 ปอนด์นะ แต่ว่าที่ TK Maxx ขาย 17.99 ซึ่งสำหรับราคากางเกงยีนผู้ชายนะเพื่อนๆ ถ้า M&S ยีนแบบนี้นะขาตรงอย่างเงี้ย ราคา 26 ปอนด์ ผมก็เลยซื้อให้ฮิวราคาถูกๆอะเนาะ ส่วนอันนี้เป็นกางเกงยีน ใส่ เอ้ยไม่ใช่พูดผิด เป็นกางเกงวอร์มใส่ในบ้าน เขาบอกว่าขายข้างนอก 30 ปอนด์ แต่ขาย ข้างใน TK Maxx 14 ปอนด์ 99 กางเกงวอร์มเฉยๆก็แพงเนาะ แล้วก็อันนี้ฮิวเป็นคนซื้อนะเซอร์ไพรส์โอ มันเป็น เป็นเหมือนแบบว่าตัวเราใส่ขนมของกินเด็กสำหรับแมวเนี่ยเล่น แล้วก็ยิงไปเหมือนยิงปืนแล้วให้แมววิ่งไปเก็บกินอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็น hand cream โอซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนร่วมงานโอเพราะเขาซื้อยาทาเล็บกับน้ำหอมให้โอเนาะซึ่งเซอร์ไพรส์มากผมไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้ไงเพื่อนๆโอก็เลยซื้อมาทั้งหมด 4 กลิ่น มีกลิ่น coconut กับกลิ่น British Rose เนาะกลิ่นกุหลาบ แล้วก็กลิ่น shea butter กับกลิ่นซัตซูมาคือกลิ่นส้ม เพื่อนร่วมงานโอเขาชอบกินส้มซัตซูมาเขาบ่นให้ฟังว่าเป็นส้มที่อร่อยที่สุดที่ฉันชอบกินส้มพันธุ์ซัตซูมาเนาะโอเห็นมันเป็นครีมกลิ่นซัตซูมาเลยซื้อให้เขา นี่แหละ เท่านี้ แล้วก็โดนัทกล่องหนึ่ง <laughs> แค่นี้แล้วก็เดินกันเป็นชั่วโมงเลยข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินนี่จะ4 โมงเย็นแล้วเพื่อนๆยังไม่ได้กินข้าวเลย เสร็จแล้วอาหารเย็นวันนี้นะคะเป็นพะแนงหมูกับไข่ดาวกรอบสวัสดีวันศุกร์ที่ 29 วันนี้เราจะเอาของไปทิ้งที่ Recycle Center
Yes, best day of the year. Right, start again.
มาลองดูของเล่น เป็นของเล่นเอาไว้ยิง snack เอามาเล่นกับไอ้เด็กๆพวกเนี้ย ดูซิว่ามันจะ work ไหม
Does it work?
Nothing come out. There you go.
Maybe it goes too far. Just have biscuit.
Eddie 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 นี่ลั่นขึ้นไกลอย่างนี้แล้วก็ Eddie go เสร็จมาริโอหมด Eddie go เสร็จมาริโอหมด ใช้มือโยนเอาดีที่สุด มาเร็ว มาเร็ว เฟดนั่นโดยเฉพาะเอ็ดดี้เนี่ย สมองหนูพัฒนาไม่ทันเนี่ยลูก สรุปว่าไม่ work นะ เราก็เลยเดี๋ยวใส่กล่องแล้วก็เอาไปบริจาคให้ Charity Shop ค่ะ วันนี้เป็นบ่ายๆวันที่ 29 นะ โอ้ได้มะม่วงน้อยจากร้านอินเดียมา ก็เลยทำน้ำปลาหวานกะปิเหาะ เปรี้ยว ชื่นใจ อันนี้ต้องขอบคุณคุณติ๋ม แบ่งกะปิระยองมาให้โอ อร่อยมาก แล้วก็ขอบคุณชาติอินเดียที่ไปอยู่ที่ไหนก็มีอาหารอินเดียตามไปด้วยทุกที่ ก็เลยทำให้มีซูเปอร์มาร์เก็ตอินเดีย แล้วอินเดียเขาก็กินของอะไรคล้ายๆเรา อันนี้เป็นมะม่วงน้อยเพื่อนๆ คนอินเดียชอบกินมะม่วงน้อย เป็นผลไม้ที่มีตลอดเลยในร้านแขก มะม่วงน้อยเนี่ย ปีใหม่นี้เพื่อนๆไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนกันคะ โอกับพิว เคาน์ดาวน์ที่บ้านทุกปีเลย ย้ายมาอยู่อังกฤษปีที่แล้วก็ดูเคาน์ดาวน์จากถ่ายทอดสดค่ะเพื่อนๆ ดูเขาจุดพลุ จุดพลุที่ลอนดอนเนาะ เขาใช้โดรน บิน สวยดี แล้วก็มาต่อด้วยเงาะกระป๋อง <laughs> เหมือนอย่างที่โอบอกไว้ วันหยุดเทศกาล มันยังไม่ผ่านไปเลย แต่โอฉลองเยอะแล้วเนี่ย ตึง ชอบกินนะชอบกินเงาะกระป๋อง จริงๆชอบกินเงาะสดๆแหละ แต่อยู่ต่างประเทศมันแพงเนาะ เอาเงาะกระป๋องไปก่อน ต้องยี่ห้อนี้ด้วยนะ มันถึงถูก ยี่ห้ออื่นแพง